ที่ผมสร้างมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือ กำลังใจการช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากที่ผมเคยสร้างสะสมมาช่วยเหลือมาขอให้ FC ผมทั้งประเทศจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นกันนะครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกน้องกินอีกคือเก่าวันนี้ได้เมนูนี่ นี่คือผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ กะเพราเครื่องในไก่ครับ ช่วงนี้หนาฝนนะพี่น้องเนาะระวังระวังและก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ติดกับ ริมน้ำแม่น้ำนะครับแม่น้ำมูลบ้านเฮาตอนนี้น้ำกำลังขึ้นตัวครับพี่น้องน้ำขึ้น นะครับกับภาวนาให้น้ำ ฝ้าวระบายลงโขงไวๆเพราะว่ายังมีมวลน้ำอีกบางส่วนที่กำลังไหลมาจากทางข้างบนนะครับบ่ว่าจากศรีสะเกษร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับเนาะ นะฮะ มาได้ซะอีก เฮ้ยสวัสดีกล้องหน่อย ชื่ออะไรนะลืมเลย
ชื่อแนนค่ะ
เป็นชาวจังหวัดชัยภูมิเนาะที่ว่าโดนเลิกกันกับผัวเนาะ
ชัยภูมิค่ะ ค่ะ
มึงไม่คิดถึงลูกหรือไงวะ
คิดถึงสิค่ะ
ฮะแล้วทำไมมึงทิ้งลูกมา
คิดถึง ก็หนูไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก
โอ้ยเนาะ นะครับสุดท้ายผมก็ให้โอกาส ให้ความอบอุ่นนะครับให้กำลังใจเธอเบื้องต้นก็ยังไม่รู้ว่าจะต้อง แบบไหนอย่างไรแต่เบื้องต้นภายวันนี้คืนแรกก็เดี๋ยวหาที่นอนให้อยู่ทำข้าวให้กินนะครับส่วนเรื่องงานเรื่องการเดี๋ยวค่อยจะหางานให้นะครับถ้ามีงานที่อื่นยังไงก็จะเนี้ยใครต้องการคนงานก็ทักมาบอกผมได้เลยนะครับ เบื้องต้นผมก็คืนนี้ไม่รู้จะให้เธอไปไหนก็เลี้ยงดูไว้ก่อนให้กำลังใจกันไปคนไทยด้วยกันเราไม่ทิ้งกันนะครับ นี่ครับผัดกะเพราเครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่แม่พี่ขอน้ำนิดนึง อ๋อ ครับ โอเค มาจากโคราชมารถอะไรแนน
รถไฟค่ะ
มารถไฟมาถึงสถานีรถไฟวารินกี่โมง
เออ กี่โมงอะประมาณ 4-5 โมงเย็น
แล้วมาลง มาถึงพี่บูลเนี่ยมาทุ่งนาจอนนี่มือปราบเนี่ยมาด้วยรถอะไร
หนูโบกรถมอไซค์คุณลุงเขามาเติมน้ำมันตรงปั๊มพีทีเนี่ยเขา
นะ
ขี่ผ่านมาหนูก็เลยโบกเขาเขาบอกว่าเขามาแค่ปั๊มน้ำมัน
อืม
แล้วเขาบอกแล้วเขาถามหนูว่าแล้วหนูจะไปไหนหนูจะไปบ้านไอ้จอนนี่เขาเลยบอกเดี๋ยวลุงไปส่งให้
อืม อืม อืม
ลุงคนแก่คนหนึ่ง
อ๋อคนแก่มาส่งแล้วจากสถานีรถไฟมาอำเภอนี้มารถอะไร
ค่ะ ค่ะ ขึ้นรถแท็กซี่ไปบขส แล้วก็นั่งรถตู้มาลงหน้าบิ๊กซี แล้วพอถึงบิ๊กซีประมาณทุ่มกว่าๆมันมืดมันมืดแล้วหนูก็ไม่รู้จะไปนอนไหนหนูก็เลย เดินเดินไปแล้วหนูเห็นป้ายโรงพยาบาลหนูก็เลยว่าเออนอนโรงพยาบาลปลอดภัยกว่าหนูก็เลยเข้าไปนอนในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
ค่ะ
หลังจากนั้นเช้ามาล่ะ
เช้ามาก็เดินไปถามเขาว่าจะมีรถไปไหมเขาบอกว่าน่าจะมีรถไปให้หนูเดินไปตลาดให้หนูเดินไปตลาดแล้วก็หนูไปถามเขาที่ตลาดเขาบอกว่ามีแต่รถสามล้อรถตุ๊กๆอะไรนั่นน่ะ
อืม อืม
แล้วหนูไม่มีตังค์หนูเหลือ50 บาท
อืม
หนูก็เลยเดินถามทางเขาว่าแล้วบ้านนาแกน่ะไปทางไหน
อืม
เขาบอกว่าข้ามสะพานแม่น้ำมูล
แล้วมาคิดว่าจะได้เจอผมไหม
ไม่รู้ สุ่ม
สุ่มมาถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้เจอจอนนี่คิดว่าจะชีวิตจะไปยังไงต่อ
หนูก็จะนั่งรอจนกว่าจะเจอ
โอ้โห โชคดีเนาะแสดงว่า
เพราะหนูก็ไม่มีที่จะไปแล้วอ่ะ
ชีวิตโชคดีเนาะได้
ค่ะ
เจอคนที่เราอยากมาเจอ
ค่ะ
หวังว่าเขาคงจะให้ที่กินที่นอนเราเนาะเพราะฉะนั้นก็
หวังว่าพี่จะช่วยอย่างเงี้ยก็
เบื้องต้นก็พี่ ก็ให้กำลังใจเด้อแต่เรื่องอนาคตของหนูมันเป็นเรื่องของอนาคตของเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าชีวิตมาอายุขนาดนี้แล้ว ผ่านโลกผ่านอะไรมามากมายถ้าจะมันต้องคนเรามันต้อง พึ่งตนเอง แต่พี่จอนนี่ก็ให้กำลังใจช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนี่ครับกล้องนะครับ เห็นบ่กล้องเห็นบ่
ชัดแจ๋วครับ
ชัดแจ๋ววะ
ชัดแจ๋ว
ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับวันนี้ผัดกะเพราเครื่องในไก่ให้น้องๆทานข้าว แรงครับ หมูว่านเมนูยังไงหมูว่านปนปลา
เข็ง
หมูว่านปนปลาเข็งมือนี้ผัดกะเพรานะครับ มาหลังจากนั้นปรุงด้วย น้ำมันหอย ขอชูรสหน่อย เอาชูรสมาหน่อย
รถนี่ค่ะ
ชูรสน้ำตาลมาหน่อย น้ำปลา
ป่า
ซอส ฝาเขียว ครับอีกหนึ่งชีวิตที่มาพึ่งพาอาศัยผม เขาคงโชคดีแต่น้อยๆเขาก็ได้มาเจอผมนะครับ ถ้าไม่ได้เจอก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อเงินก็เหลืออยู่50 บาท แต่ยังถือว่ายังโชคดีนั่งรอผมแต่เช้าเมื่อเช้าผมตื่นมาเจอเขา นะครับ ตื่นมามาเจอเขา ก็ถือว่าได้ให้กำลังใจกันไปนะครับเนาะเราคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกัน นะครับ อีกหนึ่งชีวิต เวลาคนเราเวลาล้มเวลาที่ต้องการโอกาสต้องการกำลังใจต้องการคนช่วยเหลือมันถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับคนเราไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเจอชีวิตที่ต้องย่ำแย่ไม่มีใครหรอกครับที่อยากต้องเจอชีวิตที่ว่ามีต้องมาเจอปัญหาชีวิตนะครับเนาะเมื่อไหร่ที่จะเจอปัญหาชีวิตหากได้รับโอกาสจากใครได้กำลังใจจากใครถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เขาได้รับนะครับนี่กับอีกหนึ่งกำลังใจที่ผมมีให้นะครับ น้องสาวคนหนึ่งนะครับวันนี้เธอมาได้มาพึ่งพาผมวันนี้ผมกำลังจะทำกับข้าวให้เธอทาน เอากระเพรามาเนาะเอามาครึ่งเดียวพอ เอาลง พอที่เหลือ เอาไว้หน่อยเอาไว้กินพรุ่งนี้นะไปเอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาน้ำปลามาหน่อยนิดนึง เอาถ่านมา เอาจานมา2 จาน ลงพอ ครับพี่น้องครับกินข้าวแลงนำกันครับนี่คือผัดกะเพราจอนนี่มือปราบนะครับเนาะกล้องมาดูใกล้ๆกล้องซูมใกล้ๆดูความน่าทาน กะเพราจอนนี่ อ่ะตักใส่จาน วางเลย ครับขอความสุขจงบังเกิดแก่ทุกท่านกุศลที่ผมสร้างมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือ กำลังใจการช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากที่ผมเคยสร้างสะสมมาช่วยเหลือมาขอให้ FC ผมทั้งประเทศจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นกันนี่ครับกำลังจะทานข้าวทำกับข้าวให้น้องๆทานนะครับ กับอีกหนึ่งกำลังใจที่มีให้กันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ